ถ้าเกิดไปดูนะครับ ญี่ปุ่นเขามีแผนที่จะลดการฆ่าตัวตาย ภายใน สิบ ปีนี้ต้องลดลงให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราอาจจะเคยได้ยินว่าไม่มีใครตายเพราะทำงานหนัก แต่ที่ญี่ปุ่นมีจริงๆนะครับ คนที่ฆ่าตัวตายเพราะทนกดแรงกดดันจากการทำงานไม่ไหว รัฐบาลญี่ปุ่นเพิ่งจะแถลงว่าเพิ่งผ่านความเห็นชอบมาตรการในการลดการฆ่าตัวตายที่เกิดจากการทำงาน ด้วยการลดชั่วโมงทำงานที่หนักเกินไปและป้องกันด้วยไม่ให้นายจ้างไปคุกคามไปบีบบังคับให้พนักงานทำงานเกินเวลาโดยเด็ดขาด ถ้าไปดูประเทศที่เขาเจริญแล้ว ประเทศกลุ่มอุตสาหกรรมชั้นนำ เจ็ด ประเทศหรือว่า จี เจ็ด แต่ละปีนะครับ ต้องเน้นย้ำว่าแต่ละปีคนฆ่าตัวตายมากกว่า สองหมื่น คน คิดเป็นอัตราส่วนแบบนี้คน หนึ่งแสน คนจะฆ่าตัวตายซะ สิบแปดจุดห้า คนก็ สิบเก้า คนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลญี่ปุ่นต้องการกดมันลงมาครับให้ หนึ่งแสน คนฆ่าตัวตายไม่เกิน สิบสาม คน เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือว่า สิบสี่ ปีก่อน ตัวเลขฆ่าตัวตายสูงทีเดียวครับ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน นี่คือปีเดียวคนฆ่าตัวตาย สามหมื่น กว่าคน ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผ่านมาจากสถิติเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิบ กว่าปี คนฆ่าตัวตายลดลงประมาณ สองหมื่นสองพัน คน แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่เยอะนี่เป็นมาตรการที่รัฐบาลเขาก็พยายามวางแผนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็จะทบทวนแผนนี้ทุก ห้า ปีด้วย เพื่อที่จะไปดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานของเขา รัฐบาลญี่ปุ่นตอนนี้พยายามไปลดปัญหาคนฆ่าตัวตายจากการทำงาน หลังจากปี ห้าแปด มันเกิดกรณีใหญ่ขึ้นครับคุณผู้ชม มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วทำงานบริษัทโฆษณาเอเจนซี่ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น ทำงานล่วงเวลาเดือนหนึ่งมากกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงแล้วเธอทนไม่ไหวฆ่าตัวตาย กลายเป็นข่าวใหญ่คึกโครมเลยครับ รัฐบาลเลยต้องออกมาตรการขอให้นายจ้างจำกัดการทำงานล่วงเวลาไม่ให้เกินเดือนละ หนึ่งร้อย ชั่วโมง คนก็ยังวิจารณ์ว่ามันมากอยู่พอสมควร กระทรวงแรงงานญี่ปุ่นก็เพิ่งจะประกาศรายชื่อบริษัท สามร้อย กว่าแห่ง ที่ให้พนักงานบริษัททำงานล่วงเวลาแบบผิดกฎหมายด้วยนะครับ คุณผู้ชมใครมีประสบการณ์การทำงานล่วงเวลาคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันมาได้นะครับ ผ่านทาง Facebook Live ขณะนี้ด้วยครับ